พี่น้อง พี่น้องชาว สมเด็จ และพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ที่เคารพรักทั้งหลาย วันนี้ถือเป็นการปราศัยที่สุนทรีที่สุดในโลก เพราะมีดนตรีประกอบด้วย ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคณะดนตรีที่ได้มาช่วยบรรเลง มีคนถามผมเมื่อสักครู่ข้างล่างว่าอ้าวทำไมวันนี้นายจุรินทร์ใส่เสื้อแดง บอกว่าที่ใส่เสื้อสีนี้เพราะพรุ่งนี้วันตรุษจีน แล้วถ้าดูดีๆนี่ไม่ใช่เสื้อแดงนี่มันเสื้อหลากสี ผมได้มาพบกับพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ครั้งสุดท้ายปีที่แล้ว สองปีที่แล้ว หวังว่าพี่น้องคงจำได้ มาตอนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขมาพบพี่น้องชาวอสมที่ยางตลาด มาคราวนั้นมีอสมเป็นหมื่นมาร่วมทำกิจกรรมกับพวกเรา กระทรวงสาธารณสุขและวันนั้นผมให้คำมั่นสัญญากับท่านทั้งหลายไว้หลายข้อ ว่าจะจัดงบประมาณโครงการไทยเข้มแข็งของท่านนายกอภิสิทธิ์ มาจัดการให้กับพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็มาถึงวันนี้ได้ทำตามคำมั่นสัญญาทั้งหมดแล้ว หนึ่งสิ่งที่ทำให้ อาคารพักผู้ป่วยหนึ่งร้อยสิบสี่เตียงโรงพยาบาลสมเด็จห้าสิบเจ็ดล้านบาท นั่นนายจุรินทร์กับนายอภิสิทธิ์และพี่ปุ๊รัชดาพรแก้วสนิท สองอาคารพักพยาบาลโรงพยาบาลสมเด็จ เจ็ดจุดหก ล้านบาท ตอนนี้พยาบาลหลับฝันดีทุกคนเรียบร้อยแล้ว สาม อาคารพักผู้ป่วยหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เตียงโรงพยาบาลยุพราชกุชินารายณ์ สี่ อาคารพักผู้ป่วยหกสิบเตียงโรงพยาบาลอำเภอกำมะลาไสย ห้า สำนักงานสาธารณสุขอำเภอสามอำเภอปกติเขาไม่มีงบให้กันแต่นี่เป็นเงินพิเศษอำเภอคำม่วงท่าคันโทนามนสามอำเภอทั้งหมด ตกใจคิดว่าใครมา ที่สำคัญจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่มีอำเภอที่ไม่มีโรงพยาบาลระดับอำเภอมากที่สุดถึงสี่อำเภอ และสี่อำเภอนั้นนายจุรินทร์จัดโรงพยาบาลอำเภอให้เรียบร้อยแล้วครับ หนึ่งอำเภอคลองชัย สองอำเภอสามชัยสามอำเภอนาคูสี่อำเภอดอนจานรวมแล้วแปดสิบล้านบาท ที่สำคัญสถานีอนามัยร้อยกว่าแห่งของจังหวัดกาฬสินธุ์วันนี้ได้ยกฐานะเป็นโรงพยาบาลตำบลครบทุกแห่งแล้ว จัดงบประมาณพิเศษให้เฉพาะจังหวัดกาฬสินธุ์ของกระทรวงสาธารณสุขสาม สาม สามล้านบาทสามร้อยสามสิบสามล้านบาท งวดหน้าพอดี วันนี้ผมคงพูดไม่ยาว มีเวลาแค่ยี่สิบนาทีพูดไปยกนาฬิกาไปอย่าตกใจ เพราะถัดจากผมท่านอภิสิทธิ์ต้องพูดแล้วเราต้องไปขึ้นเครื่องบินพร้อมกันที่จังหวัดขอนแก่นถ้าขืนช้าเดี๋ยวตกเครื่องบิน แต่รับรองเครื่องบินไม่ตก เพราะผมไปด้วย ถ้าตกจะกลับมาเยี่ยมพวกเรา เพราะรู้ว่าคนกาฬสินธุ์ไม่กลัวผี เพราะทุกวันนี้เจอผีทุกวันอยู่แล้ว ผีอีแพง ตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยเห็นมะละกอลูกหนึ่งสามสิบ ได้เห็นก็เที่ยวนี้ กะหล่ำปลี โลหนึ่งห้าสิบ เนื้อหมูที่เขาบอกว่าหมูหมูวันนี้โลร้อยห้าสิบ วันหาเสียงเลือกตั้งผู้แทนปีที่แล้วจำได้ไหม คนหน้าขาวๆผมยาวๆไปที่ราชมังคลากีฬาสถานบอกว่าพี่น้องถ้าหนูเป็นนายกจะกระชากค่าครองชีพลงมา พูดจาเสียงกระเส่า แต่ปรากฏว่าแทนที่จะกระชากค่าครองชีพกลายเป็นกระชากราคาพืชผลการเกษตร ข้าว ประกาศจำนำเกวียนละหมื่นห้าเอาเข้าจริงชาวนาจำนำได้หมื่นเดียว หายไปห้าพันไม่รู้ไปอยู่ในพุงใคร จี ทู จี ก็เลยกลายเป็น จี ทู เจี๊ย จี ทู เจี๊ยก็เลยกลายเป็น จี ทู เจ๊ง นี่เจ๊งไปแล้ว สองแสนสองหมื่น ล้านบาท สองแสนสองหมื่น ล้านบาทไม่ใช่ล้านกีบ ถ้าเอาเงิน สองแสนสองหมื่น ล้านบาทที่เจ๊งไปเพราะจำนำข้าวปีที่แล้วแล้วเงินไม่ถึงมือชาวนามาทำถนนให้คนอีสาน มาทำฝายให้คนอีสานฝายละสิบล้านไม่ต้องมากพี่น้องจะได้ถนน สองหมื่นสองพัน สายทั่วอีสานครับ จะได้ฝาย สองหมื่นสองพัน ฝายทั่วอีสานครับ แต่นี่ละลายหายไปกับแม่น้ำหมดแล้ว ที่สำคัญ สองแสนสองหมื่น ล้านเจ็บใจที่สุดแทนที่จะเอามารับจำนำข้าวชาวนาไทยกลายเป็นไปช่วยรับจำนำข้าวชาวนาเขมร มีตัวเลขรายงานว่าปีที่แล้วมีข้าวเขมรเข้ามาในประเทศไทยล้านห้าแสนตัน แปลว่าทั้งหมดขายที่เขมรได้ไม่กี่พันมาเมืองไทยได้หมื่นหนึ่ง แล้วปล่อยให้ขี้โกงกินไปอีกเกวียนละห้าพัน ไม่เจ๊งวันนี้แล้วจะไปเจ๊งวันไหน หัวมัน ไม่ใช่หัวเรา มันสำปะหลังรับปากว่าจะจำนำกิโลหนึ่งสองบาทเก้าสิบห้า เอาเข้าจริงที่นี่อาจจะได้ดีหน่อยเพราะใกล้ลานมันแต่หลายจังหวัดได้สองบาทหายไปเก้าสิบห้าตังค์ ไม่รู้ไปอยู่ในพุงใครเหมือนกัน อ้อย ใครทำอ้อยมั่ง ปรบมือ เมื่อวานซืนชาวไร่อ้อยไปร้องพี่รัชดาพรแก้วสนิทกับผมที่สภา บอกว่าเดี๋ยวนี้อ้อยตันหนึ่งเก้าร้อยห้าสิบบาทไม่พอต้นทุนอยากได้พันสอง ต่อ ตัน พวกผมรับปากแล้ว อาทิตย์หน้าวันพฤหัส จะช่วยตั้งกระทู้ถามสดรัฐบาลตั้งกระทู้ถามสดนายกให้ว่าจะแก้ปัญหาราคาอ้อยให้ชาวไร่อ้อยได้หรือไม่ พวกผมรับประกันว่าจะช่วยตั้งกระทู้ถามให้ แต่ไม่รับประกันว่านายกจะมาตอบหรือไม่ เพราะตั้งแต่มีสภาถามไปร้อยกระทู้นายกมาตอบแค่สองกระทู้ กระทู้ที่หนึ่งตอบสสรัฐบาลด้วยกันเองถามมาตอบไป แก้วไหนแก้วจ๋าแก้วไหนแก้วจ๋า อีกกระทู้หนึ่งฝ่ายค้านเพราะเลี่ยงไม่ได้วันพฤหัสคอยดูนายกปูจะมาตอบกระทู้ถามสดพรรคประชาธิปัตย์ฝ่ายค้านแทนพี่น้องชาวไร่อ้อยกาฬสินธุ์หรือไม่ครับ ที่สำคัญท่านชำนิพูดไปหน่อยหนึ่งแล้วเมื่อสักครู่ แทนที่จะเร่งแก้ปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนรัฐบาลนี้กลับคิดไปแก้รัฐธรรมนูญ กลับไปออกกฎหมายล้างผิดคนโกง พี่น้องอย่าคิดว่าตอนนี้เรื่องดูเงียบๆแล้วเขาจะล้มเลิกความตั้งใจนะครับ ความตั้งใจแก้รัฐธรรมนูญกับความตั้งใจจะออกกฎหมายล้างผิดคนโกงยังเดินหน้าต่อไปแน่นอน แล้วเขาต้องทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไป ทำไมต้องทำทั้งสองอย่างเพราะถ้าออกกฎหมายล้างผิดคนโกงอย่างเดียวมันจะคืนทรัพย์คืนสิทธิ์ คืนเงิน ล้างผิดไม่ได้ต้องแก้รัฐธรรมนูญพ่วงด้วย เพราะรัฐธรรมนูญมาตราสามร้อยเก้ามันเป็นก้างขวางคออยู่ เนื่องจากรัฐธรรมนูญมาตราสามร้อยเก้าเขียนว่าการล้างผิดคนโกงทำไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าไม่เอามาตรานี้ออกก่อนล้างผิดคนโกงก็ขัดรัฐธรรมนูญ เขาจึงต้องทำทั้งสองอย่างพร้อมกัน แล้วเรื่องกฎหมายนิรโทษกรรมพี่น้องอย่าหลงกลเป็นอันขาด ที่บอกว่าต้องไม่หลงกลเพราะขณะนี้ทำให้ดูเหมือนว่าหลายกลุ่มเหลือเกินพยายามเสนอกฎหมายนิรโทษกรรม เช่น กลุ่มนิติราษฎร์ พยายามเสนอให้แก้รัฐธรรมนูญเพื่อนำไปสู่การนิรโทษกรรม สองกลุ่มนปช พยายามจะเสนอให้นิรโทษกรรมในรูปพระราชกำหนด สาม กลุ่มคอนท ไม่ต้องไปรู้แปลว่าอะไร พยายามเสนอในรูปพระราชบัญญัติให้ ออกกฎหมายนิรโทษกรรมให้ได้ ทำให้พี่น้องเกิดความเข้าใจผิดคิดว่าโอ้โห มันมีแต่กลุ่มโน้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นต้องการให้นิรโทษกรรมล้างผิดคนโกงแล้วเราจะไปขวางทำไม พี่น้องอย่าเข้าใจผิดเพราะคนสามกลุ่มสี่กลุ่มห้ากลุ่มนี้มันพวกเดียวกันทั้งหมด แบ่งบทกันเล่นคนละบทแต่มีผู้กำกับคนเดียวกันใบสั่งใบเดียวกัน โผล่ออกมาหน้าตาเหลี่ยมเหลี่ยมเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่าไปหลงกลล่าสุด ที่พี่น้องต้องจับตาเป็นพิเศษ ไม่ใช่แค่กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามออกมาเล่นแล้วขนาดประธานสภาลงมาเล่นเอง ดูข่าวหรือยัง ไม่ใช่เล่นคนเดียวเล่นทั้งรองประธานสภาเล่นทั้งประธานสภาผู้แทนราษฎร รองประธานสภาเห็นข่าวไหมครับวันสองวันนี้นายเจริญจันโกมลแซ่เหลี่ยม แซ่เดียวกับสามกลุ่มสี่กลุ่มที่ว่านั่นแหละครับ ออกมาบอกว่าเตรียมเรียกกลุ่มต่างๆออกมา เตรียมเดินหน้าการนิรโทษกรรม นี่ก็คือการเล่นอีกหนึ่งบท แต่จุดยืนของพวกผม อย่างน้อยที่สุดผมกราบเรียนกับพี่น้องเลยครับ ว่าจุดยืนของพวกเราหัวหน้าจะประกาศต่อไปแต่อย่างน้อยในฐานะลูกพรรคคนหนึ่งก็มีสิทธิ์ที่จะมีความเห็นเช่นเดียวกันแล้วก็ไม่ขัดแย้งกัน ถ้าจะนิรโทษกรรมหนึ่งต้องไม่เป็นการล้างผิดคนโกง สองต้องไม่ล้างผิดคดีหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ สามต้องไม่ล้างผิดพวกเผาบ้านเผาเมือง สี่ต้องไม่ล้างผิดพวกฆ่าคนตาย และที่สำคัญจะออกกฎหมายใดก็ตาม จะต้องเป็นความเห็นพ้องต้องกันของคนไทยทั้งประเทศก่อนไม่ใช่เห็นด้วยอยู่ฝ่ายเดียว ข้อสุดท้ายที่ผมกราบเรียนกับท่านว่าประธานสภาก็ลงมาเล่นด้วยก็เพราะอะไรครับ ก็เพราะเมื่อสองวันที่ผ่านมาพี่ปุ๊ยังไม่รู้ ประธานสภาผู้แทนราษฎร ทำหนังสือมาถึงผม บอกว่าคอนทเสนอเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเข้ามาขอให้วิปฝ่ายค้านช่วยพิจารณาให้ความเห็นด้วย แปลว่ารองประธานสภาเตรียมเดินบทออกกฎหมายนิรโทษกรรมประธานสภาเตรียมเดินบทแก้รัฐธรรมนูญใช่ไหมพี่น้อง แล้วเนื้อหาของการแก้รัฐธรรมนูญมีสองข้อ หนึ่งเขาจะไม่ตั้งสสรแล้วแต่เขาจะตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญแทนคนที่จะตั้งคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญคือคณะรัฐมนตรีใครคือหัวหน้าคณะรัฐมนตรีนายกยิ่งลักษณ์ใช่ไหมพี่น้อง ที่สุดก็จะได้รัฐธรรมนูญใหม่ฉบับนายกนกแก้ว ผมตอบล่วงหน้าเลยว่าประชาธิปัตย์และพวกผมวิปฝ่ายค้านไม่เอา สุดท้ายพี่น้องต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด อย่าเบาใจเป็นอันขาดแก้รัฐธรรมนูญกับออกกฎหมายล้างผิดคนโกงเป็นเป้าหมายสูงสุดที่เขาต้องเดินหน้าต่อไปแน่นอนและเราต้องรู้เท่าทันให้มากที่สุดและร่วมต่อสู้เพื่อให้กฎหมายบ้านเมืองยืนหยัดเดินหน้าต่อไปตามหลักนิติธรรมครับพี่น้องครับ
โดนใจพี่น้องบ่